ขับปอร์เช่ไปเบิ้ลตามหอตอนนั้นคุณ
มันเด็ดเลยอะ
เออ
จำได้เปล่า
โคตรเสี่ยวเลยทำไปได้ไงวะแต่ก่อน
คุณไม่อยากมีลูก
เดี๋ยวไปทำหมันละ
คุณทำหมันด้วยเหรอ
โอ้
ทำหมัน
สเปคผู้หญิงคุณจริงๆเป็นยังไง
ชอบคนที่แบบใจเย็นไม่ใจร้อน
สมมุติว่าบ้านไฟไหม้ปุ๊บเอาใจเย็น
เออ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆ เพื่อเป็นการเคลียร์ความคลุมเครือการคิดเองทั้งหลายเนี่ยตอนนี้คุณ
อืม
กับเขา อยู่ในสถานะอะไรกัน
ก็จริงๆตอนนี้ผมก็
5 4 3 2อ้าวสวัสดี
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดี
ค่
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาหาดาราใหญ่นะครับแต่ดาราคุณไม่รู้คิวเลยนะ
เออ
นี่ยังไม่ได้เปิดรายการเลยนะ
อยู่ๆก็เดินขึ้นมาเองเลย
อ้าวไม่เปิดรายการเลยเหรอ
ใช่
ก็ขึ้นมาก่อนเลย
อ่ะลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน
เอาใหม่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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของพวกเรา Ep.2 แล้ว
อ่ะฮะ
นะชื่อรายการว่า
รถ EV มาหานะเธอ
อ๋อนี่คือรายการนี้ต้องเอารถ EV มารับ
ใช่เพราะว่าเราเกี่ยวกับช่องรถอยู่แล้วไง
อ่า
แล้วพวก Supercar เราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้
อ่ะฮะ
EV มันมาแรงไง
เออใช่จริงๆอ่ะฮะอ่ะฮะ
ใช่หลายๆคนเขาก็อยากรู้เรื่อง EV เราก็เลยเอารถ EV มาแต่จะไม่คุยเรื่องรถ
อ่ะฮะ
EV
จะคุยเรื่องแพทริก
แต่คุยเรื่องไปด้วย
จากที่ทุกคนเรียกร้องมานะครับ
แต่ วันนี้คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
วันนี้เราจะพาคุณไปขับรถเล่นกัน
อ่าโอเค
แล้วก็คือมันเป็นรายการชิวๆอ่ะ
เราก็จะไม่คุยประเด็นที่แบบร้อนแรงเราจะคุยเรื่องชิ
เรื่องชิว
เฮ้ย
วๆเรื่องลึกๆ
เฮ้ย
ๆเรื่องลึกๆโอ้โห
ลับๆของแพทริก
จริงๆเนี่ยต้องบอกเพื่อนก่อนนะว่าพวกเราอ่ะรู้จักกันมานานมากแล้วตั้งแต่มหาลัย
อ่า ใช่ใช่ตั้งแต่แบบแพทริกอยู่ปีหนึ่งนะ
เออ
ใช่แล้วก็แบบตอนนั้นเหมือนกับมีเพื่อนของเพื่อนเนี่ยแหละแนะนำแล้วเสร็จแล้วแบบว่าคุยเรื่องรถกันแล้วถูกคอกันอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นแก๊งรถในมหาลัย
ใช่ใช่ผมอยาก
ที่โดนคนหมั่นไส้เยอะที่สุดไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรเกลียดอะ
โอ้โห
สมัยก่อนแบบว่าเออเราก็แบบว่าชอบรถชอบอะไรกันอย่างนี้แล้วก็ตอนนั้นเด็กกำลังโตอะนะท่อต้องดังๆฮะขับมาในมอ
โอ้โห บอกเลยว่า
ไม่ต้องบอกแพทริกตอนมหาลัยนี่คือชายนี่ทั้งตัวเลยนะ
เคสโทรศัพท์ของแพทริกจะต้องเป็นกริสเตอร์ยุคนั้นน่ะมันคิดเคสลูเซียน
เออ
อะไรลู
ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าไม่ใช่ไอ้สวาวอฟสกี้
เซียนลูเซียน
อ๋อชวา
มันเป็นเคส
เออ
เออชวาลอฟกี
ผู้ชายมันเคสโทรศัพท์
ก็ลูเซียนไงสวา
้
ผู้ชาย
ลอฟสกี้
ก่อนคุณใส่นี่ไอ้รองเท้าเลอบูแตงอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อคริสเตียนลูบาแตง
เออเลอแตง
หมุดทองคู่กับไอ้จี้อ่ะ
รองเท้าคู่ละ120,000
นี่ใส่รองเท้าคู่ละ 120,000มาเรียนมหา
แพงมาก
ไม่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 ใช่ผมอันนั้นเขาของ
ลัยนะครับ
เฟล็กซ์เฟล็กซ์มาละ
ผม 60,000 70,000 เออ
เฟล็ก อ๋อโอ้โหใส่รองเท้าคู่ละ70,000มาเรียนมหาลัย
น่า
โอ้ไม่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 
กับกระเป๋าแอร์เมสสีฟ้า
โอ้โห
เออจริงแต่ก่อนแม่งอะไรก็ไม่รู้แฟชั่นแพทริกเป็นไงนะสะพายแอร์เมสสีฟ้ามาเรียน
ก็เป็นเทรนด์ไงเป็นเทรนด์
เทรนเทรนเทรน
เออ
แล้วคือประเด็นน่ะพวกเราก็เป็นแก๊งรถที่เรียกว่าดังมากในยุคนั้นจำได้เลยว่ามีแต่คนแบบว่าเป็นห่วง
ก็ไม่มีใครเป็นห่วงมีแต่คนแบบรีบไปตายที่ไหนวะ
เป็นห่วง
ไม่มีใครเป็นห่วงหรอก
เฮ้ยเป็นห่วงเขาบอกว่าระวังตัวไว้มึงอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเป็นห่วง อ่า
เออพวกมึงจอดแถวนี้ใช่ไหมทะเบียนนี้ระวังไว้
ระวังไว้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเมื่อก่อนพวกพี่จำได้พวกแก๊งเราโดนขู่บ่อยนะ
ไปทำอะไรใครเขาอะทำไม
ไอ้ไบค์เลย
เออพี่ไบค์อะไร
เขาถึงต้องมาขู่อะ
โอ้โห
ตอนนี้พี่ไบค์เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไป
แต่
อ่
แล้ว
ก่อนพูดเลยว่าพี่ไบค์แบบ
า
โอ้โห
ว่าเลือดร้อนมาก
ของจริง
ใครปาดหน้าไม่ได้ปาดหน้าปุ๊บใช่ไหมจะบอกทุกคน formation formation
<laughs>
<laughs> อยากรู้ว่าแบบที่แต่งท่อดังๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเท่เหรอแบบสำหรับผู้ชายอะ
เอ้า
แพทริกมันดูเท่หรือเปล่าครับ
เอาถ้าไม่เท่ก็คงไม่มาคบพี่โจ้หรอก
อ่า อ๋อนะ
ไม่แต่ว่าโจไม่ได้ท่อดังไงเมื่อก่อนอะไบค์อะท่อดัง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่อยากท่อดังแต่งท่อแล้วแม่งไม่ดัง
ไม่ดัง
ทำแล้วแต่มันไม่ดัง รถคุณนี่ไปแต่งแม็กไงแม็กแบบส่องกระจกนะ
อ๋อแต่ก่อนคือผมมาชอบแม็กสีโครมเพราะว่าแบบรถสีดำแม็กโครมอะไรอย่างเงี้ย
เออแม็กเงาแม็กเงา
อ่า
แล้วแต่ก่อนผมใส่แม็ก20เลยยางบางมากยางหนังกระติกเลย
อ๋อ รถคุณแพทริกนะรู้เลยว่าใช่เลยหนึ่งสีดำสองแม็กโครเมียม
เงาสุดในมออ่ะ
เออสามกระจกรถไม่ติดฟิล์ม
ติดแบบที่มันเป็นแบบการ UV แต่ว่าแบบใสอ่ะ
อ่ากระจกเขียวกระจกฟ้าอะไรเงี้ย
เออ เออใช่ใช่ให้รู้ไง
ซิ่ง
อ่า
Patrick the one you know
อา
แล้วตอนห่ลังพี่โจก็เปลี่ยนมาเป็น Porsche ซื้อ911
อ่าใช่
สีขาวเสร็จแล้วแพทริกก็ซื้อตาม
ใช่ สีดำ
สีดำ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันตัวเดียวกันเลยใช่แบบว่าสองคันในมอเลยตอนนั้นจำได้แต่ว่าจะพูดถึงว่า911แพทริกอะเป็นรถที่แบบเรียกว่าแจ้งเกิดได้เลยนะผมทำทุกอย่างกับรถคันนั้นอะแบบว่า
เป๊ะ อืม อ๋อเอาไปดิฟเอาไปซิ่ง
จะเอาไปซิ่งเอาไป drift เอาไปโอ้โหแม่งทำทุกอย่างอะ
มีวีรกรรมอะไรกับรถคันนั้นที่แบบสุดๆไหม
โอ้โหเยอะ
สุดแบบสุดที่สุดอะ
ไปเบิ้ลตามคอนโดอ่ะจำได้ป่ะเบิ้ลตามคอนโด
เออ
คอนโดใครอะ
ไม่ได้เบิ้ลตามคอนโดแต่ว่า
ไม่ไม่ตามหอตามหอ
เออไปเบิ้ลตาม
อ๋อเออ
ตาม
หอเบิ้ลตาม
ตามหอ
หอ
หอ
หอแบบบันดงบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ย
ขับปอร์เช่ไปเบิ้ลตามหอตอนนั้นคุณจำได้เปล่า
เออ จำได้จำได้
เออ
เออเรียกใครครับตอนนั้นเรียกใคร
อยู่แบบ เฮ้ยตอนนั้นโคตรเสี่ยวเลยทำไปได้ไงวะแต่ก่อนโคตรรับไม่ได้วะรับตัวเองไม่ได้คือแบบแต่ก่อนเปลี่ยนท่ออาร์บีคลิก
เฮ้ย โอ้โหโคตรดัง
เจ็ดไพไม่มีแคท
ดังแบบดังโคตรโคตรอ่ะ
ตอนนั้นแบบว่าเห่อท่อดังท่อทอมทำท่อมาแพงไงก็เลยแบบว่าชอบเบิ้ลอะไรเงี้ยพวกวัยรุ่นอ่ะเฮ้ยอยากฟังเสียงจัดให้วนวนวน
เข้าซอยตั้งศิลป์มาต้องรู้ว่าอุ๊ยแพทริกมาแล้ว
แต่ได้
เฮ้ย make statement คู่กับเสี่ยไบค์ตอนนั้น
make statement เออ
<laughs>
ครับ
คำถามหลักของช่องก่อนนะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าพวกเราเนี่ยเป็นแก๊งเด็กชอบรถสมัยก่อนเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วปกติเห็นว่าแพทริกมีรถเยอะมากอยู่แล้วในโรงรถมีทุกรุ่นทุกแบบ
ก็พอสมควรไม่ได้เยอะมากแต่ก็อ่าโอเคโอเคไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
ไอ้นี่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  ถ่อมตัว
เออ
คือทั้งบ้านคุณเนี่ยอยู่กันแค่2คน
ครับ
แต่มีรถแบบเยอะมากแล้วปกติเนี่ยเดินทางยังไงขับรถอะไร
แล้วแต่วันนะครับแบบว่าอยากจะใช้คันไหนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเวียนใช้เพราะเมื่อกี้กลัวแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบตหมดอ๋อหมายถึงแบต 12 โวลต์นะ
ใช่ใช่ แบต ใช่ใช่ใช่แบตล้นผมเองยังไม่มีรถไฟฟ้านะคือตอนนี้เป็นยังใช้รถน้ำมันอยู่ก็จะมีไฮบริดก็คือเป็นเอาผาดครับ
เอาผาดเนี่ยคุณก็ไม่มีคนขับ
ไม่มี
ซื้อมาขับเอง
บางทีก็ผัดกันขับให้เพื่อนผมขับอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบรถแบบขนเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่งได้หลายคนไปถ่ายงานก็ได้ถ่าย
อื ม
rolling ก็ได้ใช่
คือเราแบบคากายไงก็ต้องขับเอง
ใช่ใช่ใช่
ที่ไปบุรีรัมย์ปีที่แล้วอ่ะเราแก๊งเอาผ่านสองคัน
ใช่ใช่ขับไปบุรีรัมย์กันอะ
ขับจากกรุงเทพไปบุรีรัมย์
แต่ว่าที่ผมต้องขับไปเพราะอะไรวะเพราะตก flight
เพราะ อ๋อใช่
เออใช
ตก
ตื่น
่
flight
สายตื่นสาย
โคตรตลกเลย
ตกไฟ
แต่งหน้าอยู่
ผมเลยต้องไปร่วมงานที่บุรีรัมย์สนามช้างไปถึงสนามบินตก flight ผมเลยโทรหาผมคนขับรถ
อ่า อืม วนกลับมา
เอ้ยวนกลับมาเอารถมาให้หน่อยแล้วก็อยู่ก็นั่ง
แล้ว แล้วให้พี่นั่งแท็กซี่กลับบ้านไปเลย
รถแท็กซี่กลับบ้าน เออนั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้วผมก็ขับไปกับเจมอ่ะสองคนอ่ะซิ่งไปบุรีรัมย์อ่ะ
อ่า เออแล้วเราก็ไปเจอกันที่บุรีรัมย์
เจอที่บุรีรัมย์แล้วไปทันด้วยนะ
นะ
เออไปทันด้วยโคตรเก่ง
ทันทัน
คนอื่นเข้าขบวนหมดแล้วพระดิกยังไม่มา
<laughs> แต่ว่าก็ไม่ถามว่ารถที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยเดินทางผมก็
อืม
นี่แหละก็ใช้ปกติทั่วไปใช้เบนซ์ใช้มัสแตงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนอะ
เขาบอกว่าใช้ขึ้นตามว่าเขาจะไปรับใคร
ไม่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 ถ้าเขารักเราจริงเขานั่งอะไรก็ได้
อ๋อ อ๋อเน
อันน่
เอ
ต่อให้เรา
า
อะ
อ
แว้นไปรับเลยเขาก็ต้องขึ้น
อ่ากว่าจะรู้ว่ารักจริงไม่จริงอ่ะขับกระบะไปรับ
กระบะก็ต้องเป็นแรปเตอร์
เออ
เอ
ไง บางทีผมก็ใช้แรปเตอร์นะก็ชิวๆนิ่ม
เอ้ยแต่มันนิ่มนะโช้คฟอกมันนิ่มมากเลย
เล่าเหตุการณ์บนท้องถนนที่ไม่มีวันลืมให้ฟังหน่อยครับเฉียดตายอะไรเงี้ยหรือไปชน
เฉียดตาย
ถ้านึกออกมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำได้เลยคือชอบ
อืม
drift รถอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมผมแบบ drift จนแบบชินมือทุกรถทุกคัน
คือ ใช่
ที่ชอบไปดริฟในมหาลัยอะไรอย่างงี้
ของผมอ่ะ เออได้หมดอะคือ
อ๋อ
ยอมรับอะตอนเด็กๆใช่ปะล่ะเออ drift บนถนน drift เป็นอะไรเงี้ยได้หมดเลยมือเดียวถ่าย story มือหนึ่งยังได้เลย
อื ม
heart rate ไม่ขึ้นแล้วอะ
นี
เทเวอร์
แต่ว่า
่
เท่เกิน
ตายด้าน
<laughs> แต่ว่าคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งทำให้ผมรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนท้องถนน
อืม
คือ
ปกติผมอะเวลาถ่าย vlog จะเป็นแต่ก่อนมันจะมี gimbal อันหนึ่งจะเป็นไม้เออ
ไม้ไม้
เป็นไม้ถือ
ไม้ ใช้ไม้ถือแล้วก็ถือกับกล้อง vlog อะไรเงี้ยแล้วผมจะชอบไว้ตรงข้างประตูแล้วคือผมก็คน drift เล่นมาขับแลมโบเสร็จแล้วไม้ gimbal เนี่ยมันไหลไปอยู่ที่ pedal
อ๋อ
แล้วตรงแป้น
ฮะ
ไหลไปอยู่คันเร่ง
ใช่
โอ
ไหลไปอยู่ตรงที่คันเร่ง
โอ้
้
ไม่ใช่เบรกนะคันเร่งนะ
อ่าอ่า
My
และคือพอเรา
เข้าใจ
God
เติมคันเร่งปุ๊บใช่ปะท้ายออกแล้วเราต้องเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วมันไม่มี power มันติดเลยติดไม้อะ
อ่า
เรียบร้อย
กลายเป็นว่าแบบน้ำหนักไปลงล้อหน้า
มันจิกล้อหน้ากริปเสร็จมันสะบัดกลับ
จิกล้อหน้า มันสะบัดกลับเว้ย
อ่า
โอ้
แล้วทีนี้แบบมึงหมุนเลย
อ่า
หมุนเลยแล้วทีนี้แบบว่า
แม้แต่ตอนนั้นอยู่ไหนบนถนน
บนถนน
โอ้ my god
โอ้
บนถนนแล้ว
แล้วสิบล้อก็ตามมา
โชคดีไม่มีรถไม่มีอะไร
อ๋อ
โห
สิบล้อตามมา
เสียงรถตามมาก็คงไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
สิบล้อตามมานี่คงไม่เห็นแลมโบจอดอยู่บ้านอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าทำให้ผมรู้เลยว่าถึงแม้ว่าเรามั่นใจในฝีมือในรถเราเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับว่าเป็น
อืม
part ของส่วนหนึ่งในร่างกายเราแล้วอะอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้เกิดได้
หมาตัดหน้าก็ได้มอไซค์
จริง
ใช่
วิ่งมาเด็กวิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ผมระมัดระวังมากขึ้นเลยเออมันก็เป็น
ใช่
part ของการเรียนรู้แหละเติบโตมาแล้วเดี๋ยวนี้เวลาผม drift เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะที่ปลอดภัยละ
แต่ก็ยังดริฟอยู่แต่ยังดริฟอ
ไม่เอา
แต่ยังดริฟอยู่
ยู่ แต่ยังดริฟอยู่
ยังดริฟอยู่
บางทีแบบ ออกเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าก็ต้องที่ปลอดภัยเพราะว่าอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มจริง
อ่า ใช่
อย่างรถอย่างเงี้ยราคา23ล้านอย่างเงี้ยไปถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะโอ้โห
จริง
เหลือ4-5 แสน <laughs> ช่างเป็นกิโลขาย
นับเป็นกิโลเลย
จ้างเป็นกิโล
เหลือเป็นเศษเหล็ก
ถือว่าต้องมีสติแต่ว่าพูดถึงสนามแข่งเนี่ยเดือนหน้าบุรีรัมย์เวนัสโซ
ใช่ บุรีรัมย์เอาอีกแล้ว
ลัมโบกินี่ไทยแลนด์ปีที่แล้วอ่ะพี่ขับเล่นๆนะได้ P1 overall
โอ้ไม่
นั่นน่ะ
ไปไงไม่ไปไงโอ้ย
โอ้ยมาดิมาดิ
เอาแล้วไม่
เอาหรือเปล่า
ผมอ่ะเป็นคนที่
ป๊อต
มันไม่ได้ป๊อตแต่ไปอย่างงี้ไหมรถมันราคาสูงมาก
ก็ขับขำๆก็ได้พี่ก็ขับขำๆ
ถ้าเกิดอะโอเคโอเคครับผมขับ
ขำๆก็ P1 อะ
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้บนสนามใช่ปะล่ะบางทีแบบว่า
แต่สนามมันปลอดภัยไง
สนามต่อไปมี off track มีอะไรเข้าใจแต่ว่า
แล้วดิกล้าดีบนถนนจริงนะแต่ไม่กล้าลงสนามแข่ง
เออ
คือผมแค่รู้สึกว่าพอมันไม่มีประกันในสนามแม่งทำให้ไปอีกแบบ <laughs> เกิดอะไรขึ้นมาแม่งศูนย์น่ะศูนย์เลยนะเว้ย
อ๋อ
เอ้า you don't trust in your driving skill
ไม่ใช่ driving skill มันก็ถึงแม้นักแข่งมันก็ชนกันเยอะแยะนึกออกใช่ปะมันอยู่ที่
เออ อืม อันนั้นเขารวยมาก
<laughs> ใช่คือซื้อใหม่อ่ะแบบพี่กี้นะพี่กี้
อืม ไม่ ไม่ใช่อันนั้นคือเขามีเป้าหมายยิ่งใหญ่ไงว่าเขาทำแบบเพื่อชาติเพื่อ
ใช่
อะไรต่างๆแต่ของเราทำเพื่อขิงกันเอง
ความมัน
ขิงกันเอง
ขิงกันเองเป้าหมายมันใหญ่ไม่พอ
ขิงกันเอง มันก็เลยแบบอุ้ยแม่งคุ้มเหรอวะเนี่ย23 ล้านถ้าแม่งเกิดอะไรขึ้นมาแบบว่า
ใช่เพราะอย่างนักแข่งเนี้ยมันก็เป็นธงชาติของประเทศเขาอะเพื่อไปโบกนะ
ใช่ใช่ ใช่
ตายเป็นตาย
ใช่ใช่แล้ว
แต่ของเราเพื่อขิงกันเองไง
กินกันเอง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอารถถูกๆแล้วกันรถถูกๆเดี๋ยวจัดเต็มที่เลย
ไม่เป็นไรก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ยัดเลย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวว่ากันอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บอกให้ทุกคนโหวตนะครับระหว่างโจ้กับแพทริกใครจะชนะนะครับ
เข้าสู่เรื่องที่ทุกคนอยากรู้
อ่ะ
คอยรอ
คอรอคอย
รอคอย
รอยก่อน
เพื่อเป็นการเคลียร์ความคลุมเครือการคิดเองทั้งหลายเนี่ยตอนเนี้ยคุณ
อืม
กับเขาอยู่ในสถานะอะไรกัน
ก็จริงๆตอนนี้ผมก็อยากเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรกับเขานะ
อืม
ได้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็คือ โอเคแต่ก่อนเราอาจจะ เรียกว่าไงเดี๋ยวคุยกันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ลดสถานะลงมาอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ่า อืม อืมแต่ไม่ได้โกรธอะไรกัน
ใช่ใช่คือจริงๆมันผมมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่แบบว่ามันเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกใช่ป่ะแล้วก็ เลยตกลงกันว่าแบบว่าเรา ลดสถานะกันมาเป็นพี่น้องไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีว่าเขาอาจจะตอนนี้อาจจะแบบ ยังไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงอยู่แต่ผมมาโอเคแต่ผมอยากให้เราได้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแบบพูดคุยกันแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะ
แล้วตอน ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันดีครับมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ยังหวังดีกับเขาอยู่มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมผมก็อยากเป็นคนหนึ่งที่คอยแบบ support ในเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือแบบหวังดีแล้วกันเป็นผู้หวังดีอยู่ห่างๆก็ได้
ใช่ เออใช่ใช่ผม มองว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าถึงตอนนี้มันจะมีดราม่ามีอะไรมา ใช่ไหมที่
อืมอืม
กับแพทริกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้เอามาใส่ใจอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเออคนจะมองผมยังไงก็ได้คือเรื่องคนสองคนน่ะแบบเลิกคุยกันน่ะหรือเลิกแบบว่าลดสถานะกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
อืม
คนสองคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ใช่แต่ว่าผมเองก็ผมแคร์เขามากกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาเองก็ไม่อยากให้เขากระทบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครจะมองผมเป็นยังไงผมก็ไม่ได้มายนะใช่ตอนเนี้ยเออเออ
อืม อืม แต่นี่ขอเคลียร์ให้อันหนึ่งนะที่หลายๆคนน่ะบอกว่าคุณน่ะแบบ
อืม
มีเด็กคนอื่นคบซ้อน
เออคนเข้าใจอย่างนั้น
ความเป็นจริงคือไม่จริง
เราตกลงกันอะลดสถานะไม่ใช่เพราะเรื่องแบบว่ามีคนอื่นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคือบางทีตอนนี้คนกำลังเข้าใจกันว่าแบบ
อ่า อ่าอ่า แบบ
ไปโยงเพื่อนผมนู่นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งความเป็นจริง
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ่า
ไม่มีก็ถือว่ามาเคลียร์แล้วกัน
ใช่ ใช่ใช่
ว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวต่อไปให้แพทริกลองขับบ้าง
ใช่
อ่าให้ผมลองขับ
อ่ะได้ได้ตาผมขับบ้างละ
ถึงเวลาให้ลูกเจ้าสัวลองนะครับ
เราอีกแล้วลูกเจ้าสัวอีกแล้วโคตรเกลียดเลยเรื่องลูกเจ้าสัวเนี่ย
เออ
<laughs>
เออ
นี่ไหนๆก็ไหนๆละ
อ่า
ตอนนี้คุณก็ถือว่าโสดละ
ครับครับก็
ถามแทน FC แล้วกัน
เขาก็โสดอยู่แล้วป่ะเอ
เขาก็โสดมาตลอดอยู่
เขาก็โสดอยู่แล้ว
เออว่ะ
แล้ว
อ
โสดอยู่แล้ว
เออว่ะเออมึงโสดตลอดโทษโทษโทษพูดผิดโทษทีโทษที
เออ
<laughs>
คุณแพทริก
ครับผม
สเปคผู้หญิงคุณจริงๆเป็นยังไง
อ่าหน้าตาด้วยหน้าตาต้องดีใช่ป่ะ
อ่า
อย่าง first thing first คือหน้าตาเหรอ
แน่นอนคนเรามันไม่ได้รู้จักกันข้างในอยู่แล้วแหละก็ต้องดูอ่ะชอบหน้าตาเอาชอบแบบ
first impression ใช่ใช่ใช่
หน้าตาแบบไหน
สไตล์ คนไทยฝรั่ง
ผมชอบแบบผู้หญิงแบบว่าฝอก็ได้จะออกเกาก็ได้
สายฝอ
สายฝอเฮ้ยจะฝอกับเกานี่มัน
เออเออจริงๆคน
มันคนละแนวเลยนะ
totally opposite เลยนะ bro
opposite เลยใช่แต่ว่าแบบ
คือได้หมดอย่างนั้นละกัน
เออได้หมด
ใช่ผมเองเป็นคนที่ไม่มีสเปคแบบตายตัวเรื่องหน้าตานะ
อ่า
อ๋อ
ขอให้ดูดีดูไม่เบื่อมันบวกกันหลายๆอย่างที่จะแบบดูแล้วไม่เบื่อแต่ว่า
ดูแล้วน่าค้นหาอะไรอย่างนี้
ใช่แค่พอรู้จักไปแล้วไม่ได้รู้สึกแบบว่าใช่ใช่นิสัยด้วยใช่
มันน่าจะเป็นนิสัยด้วยปะถ้างั้นอะ
คือถ้าชอบกันจริงๆมันก็ไม่เบื่อไง
ใช่ บางคนอ่ะสวยแต่ว่านิสัยเฉยๆ
เห็นนิสัยเนี่ยเพิ่มเสน่ห์
ใช่ใช่ใช่
เออใช่
แล้วก็แบบชอบคนที่แบบใจเย็นไม่ขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เลยเออเพราะอันนั้นสำคัญนะผมมองว่าแบบเวลาเราอยู่กับคนใจเย็นอ่ะ
อืม
วันวันหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนไปได้เลยนะ
อ๋อสมมติว่าบ้านไฟไหม้ปุ๊บอ๋อใจเย็น
ระหว่างอยู่กับใจร้อน เออ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆค่อยๆเดิน
นึกถึงโฆษณาฮอนเลยอะแบบรู้สึกเข้าปากแล้วแบบทุกอย่าง
<laughs> อ๋อฮอนน่ะนะ
ส่งฮอน
เออ
เย็น
ไป
ใช่ใช่ใช่
ส่งออนครูไป
เออ
หนังสือหนังหา มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะ
แต่บางทีแบบว่าเพราะแบบบางอย่างอ่ะเราตัดสินใจอะไรในชีวิตอ่ะบางทีถ้าเราใช้
อืม
อารมณ์มาตัดสินอ่ะมันเปลี่ยนไปเลยนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
decision มันเปลี่ยนไปเลยนะเราจะเดินหน้าไปในทางที่แบบเปลี่ยนไปเลย
เฮ้ยแต่แพทริกได้ข่าวว่าคุณเนี่ยไม่อยากมีครอบครัวไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่ว่าชอบเด็ก
เด็กแบบไหน
ชอบเด็ก
อ๋อ
ชอบเด็กๆไหม
ไม่ไม่ไม่ก็แบบเวลาอยู่กับวันนั้นอยู่กับน้องเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
น้องออดี้
อ๋อ
เออแพท
อ๋อ
ชอบอยู่กับน้องน้องเด็กผู้ชาย
ริกก็แบบ
ชัดเจนชัดเจน Pedophile
<laughs> ไม่ไม่ไม่ <laughs> ปีดอเปล่า ไม่ไม่ไม่คือแพทริกอ่ะเป็นไม่ได้ชอบเด็กด้วยเฉย
ได้ยินมาว่าคุณไม่อยากมีลูก
ๆใช่ใช่ตอนนี้ผมไม่ได้อยากนะแล้วก็ไม่เคยอยากด้วย
คืออนาคต ก็คือ
คงไม่อยากอ่ะ
ถ้าไม่มีลูกก็คือวงตระกูลนามสกุลDNA คุณก็จะหยุดจบอยู่แค่นี้เลย
เออก็ไม่เป็นไร
ก็จะจบไปเลยนะ
แล้วจะแต่งงานไหม
เออ
จะแต่งงานไหม
อะไรนะ อันนั้น เออดูก่อนนะเอาจริงๆแล้วผมไม่ซีเรียสเลยนะเรื่องแต่งงานหรือไม่แต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คงอยากได้คนคนหนึ่งที่แบบอยู่ด้วยกันไปจนแก่นึกออกใช่ปะแล้วเราก็
อ่า
enjoy life เหมือนกับเราก็ไปเที่ยวไปอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องลูกไม่ได้อยาก
แต่
ใช้เงินและการ enjoy ละ
เออใช่ใช่
คือไม่ได้อยากมีแบบสืบทอดตระกูลอะไรไป
ใช่ใช่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
ลองคิดดูดิถ้าอย่างนี้อีก50-60 ปี
อ่ะฮะ
คนที่จะมาอยู่บ้านเราก็จะเป็นใครก็ไม่รู้
เออก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้คิดนะเพราะ
I don't fucking care ละ
ว่าเออไม่ได้แคร์เพราะ
เออ
ตอนนั้นกูไปละ
ตอนนั้นผมไปละใช่ใช่ผมแค่คิดว่า
อ่า ก็ดีนะเป็นคนที่ไม่ยึดติด
ใช่ไม่ยึดติดเพราะว่าของสิ่งทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยมันคือสิ่งที่ไม่เที่ยงไง
เออ
วันหนึ่งมันก็คือแบบว่ามันหนึ่งก็ต้องพังไปถึงแม้ว่ากายเรายังก็ต้องพังไปเลยใช่ไหมผมก็
อืม อ๋
อืม
เลยคิดว่าแบบเออไม่ได้ติดว่าจะต้องมีใครมาสืบทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อ
อ อืม
เห็นคุณไปทำหมันแล้วนี่
เออเดี๋ยวไปทำหมันละ
คุณทำหมันด้วยเหรอ
โอ้ โอ้
ทำหมัน
คุณจะไป
<laughs> ไม่
นี่จริงเหรอจริงเหรอ
ทำหมัน
พูดเล่นพูดเล่นแต่ว่า
เฮ้ยแต่คุณจะทำจริง
จะทำจริงเคยได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่นานแล้ว
ทำไม พูดเล่นพูดกับเพื่อนเนี่ยไม่อยากมีลูกเนี่ยจะไปทำหมันละ
อ้าวเหรอ
โอ
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโจ๊
เอ้า
้
ก
เอาครับครั้งที่แล้วบอกว่าอยากทำจริง
อ่ะ ทำได้เว้ยไม่ซีเรียสไม่ได้อยากมีลูกอยู่แล้วด้วย
ก็เรียกว่าแค่มีความคิดแต่ยังไม่แบบฟันธงว่าจะ
ใช่ ไม่
ว่าจะท
ทำหรือไม่ทำ
ไม่ได้ฟันธงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำมันทำไมอ่ะนึกออกใช่ปะ
ไอ้ process นี้มัน ไอ้ process นี้มัน reverse ได้ปะวะ
ได้
อ๋อทำแล้วยกเลิกได้
มัน
ำจริงเหรอมัน reverse ได้ด้วยเห
ใช่ reverse ได้
ยกเลิกได้ด้วยเหรอ
รอ
ได้มันไม่ได้เหมือนแมวที่ผ่าไข่
อ๋อ
อ๋อ
ออกไง
มันเหมือนน่าจะเป็นแบบเอาเชือกมาผูก
ละ
something แล้วก็คลายเชือกได้
เออ
<laughs>
มันดูแล้วแบบน่ากลัวมากเลย
แล้วเธอรู้ได้ไงเนี่ย
แนนรู้
เออ
ไม่รู้ว่าจำได้ว่าเหมือนแบบเคยฟังเคยเรียนหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งมา
common sense
อ๋อแล้วตัดทิ้งเลย
มีคน
บายบาย แพททริคน้อย
ตัดออก
โอ้
เหี้ยทันที
โห
แล้วแพทริกจะเลือกแบบผูกเชือกหรือตัดทิ้ง
บ้าตัดทิ้งทำไม ตัดทิ้งแม่งฮอร์โมนพังหมดแล้วมันแปลงเพศอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออ
คุณจะแปลงเพศเหรอ
ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
ถ้าแพทริกไปแพทแบบนึกถึงแบบเออถ้าเป็นแพทริกไปประกวดอะไรเงี้ยแพทริกคือแซ่บอะ
เฮ้ย อ่า
มิสทิฟฟานี่
ไม่ใช่
เออคือได้เลยอะ
เปิดตัวแบบแพทตี้
หนุ่มโสดคนต่อไป
At first I was afraid. At first I was afraid. ถูกใจถูกใจ
ไม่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 
หัวเราะนี่ไม่อะไรถูกใจ
ตลกที่พูดอะไรไม่รู้ conversation ไม่ไปไหนอะ
อ้าวใหม่กลับมาเรื่อง
บทสนทนาไม่ไปไหน
ออกนอกโลก
เรื่องสเปคเรื่องสเปค
เรื่องสเปคใช่ปะก็นั่นแหละก็เรื่องอารมณ์ใช่ไหมเรื่องความคิดด้วยอยากได้ความคิดที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ย
ไม่แต่ต้องบอกว่าสเปคก็คือต้องไม่อยากมีลูกเหมือนกัน
อืม
ใครที่แบบคิดจะมีลูกสร้างครอบครัวก็เบรกไว้เลย
เออ ใช่ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่เลี้ยงแมว
อ๋อ
คิดว่า
เลี้ยงหมาได้
เออได้เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยละ
adopt เด็กได้
Adopt ไหมขี้เกียจไม่ได้อยากมีลูก
เปลืองเงินอีก
จะไม่มีลูกถ้ามาคบแพทริกถูกไหม
เออไม่ต้องมีลูกหรอกชิวๆอยาก
อืม
เออ
อยู่ชิวๆแล้วก็ enjoy life ไปด้วยกันอ่ะแบบว่า
อืม
อืม
ไปเที่ยวทำอะไรแบบว่า
พอถึงจุดหนึ่งก็ใช้เงินแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรละ
บ้าๆกันอ่ะ ใช่ใช่
หาเงินมาใช้ด้วยกันสองคนจบ
เออใช่
อ๋อ
เออ
ใช่
รับสมัครนะครับใครอยากมาใช้เงินร่วมกับแพทริกแล้วไปจนวันสุดท้ายนะครับมาด่วนเลย
เออ อย่าเพิ่ง
เออ
นะครับ
อย่าเพิ่ง
เออ
ไม่ต้องคิดอะไร
ไม่มีภาระ
ไม่มีภาระ
ไม่ต้อง อย่าเพิ่งต
งานเงินไม่ต้องทำแล้วครับ
เออ
อนนี้ยังไม่มีเงิน
อ๋อ
เดี๋ยวรอให้มีเงินก่อนแล้วเดี๋ยวคือตอนนี้ผมก็เรื่องความรักไม่ได้รีบไม่ได้แบบว่าอยากจะรีบมีแฟนอยากจะรีบหาใครถึงวันหนึ่งถ้าเจอก็เดี๋ยวก็คงเจอเองแหละของพวกนี้ผมว่าอย่าไปฝืนมันอะถ้าบางทีเรารีบรีบแล้วเจอคนนี้เอ้ยคิดว่าใช่เราคิดว่าต้องใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีอารมณ์มันจะไปบัง
อะโถ อ่า อ่า
เหตุผลอะไรเงี้ยนึกออกใช่ป่ะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรักไว้ที่หลังอะ
เอ้
อืม
อืม
ย
ใช่ใช่
For the first time นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ไม่แต่ว่า ไม่แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันก็มาพร้อมกันได้ไงเออถ้ามีแฟนก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องห้ามทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 เข้าใจเข้าใจมัน
เออเหมือนพี่กับซิมแนนไง
ใช่ใช่มันเหมือนอย่างเงี้ยดีคือ supportive กันคือยิ่งส่งเสริมกันไปนึกออกใช่ป่ะแบบว่าทำอะไรก็เข้าใจกันนึกออกใช่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องอะไรอย่างอื่น
อืม อืม อ่า
อ่ะแพทริกก็คืออยากได้คนที่แบบเออมา
ถ้า
support กันในการ
อ่
ใช่
แบบ
า
ใช่
ทำงานเหนื่อยก็มีคนที่แบบ support เราอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
เป็น
ใช่
ไหม
comfort zone
เพราะว่าถ้าเราแบบเจอคนที่แบบไม่เข้าใจหรือว่าความคิดแปลกๆอ่ะชีวิต
เออ
เฮ้ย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 หมายถึงใครไหมเนี่ย
เราพังเลยนะเว้ย ไม่ได้หมายถึงใคร
เอ๊ะคำพูดมันเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
<laughs>
แล้วเอ๊ะมันเรื่องอะไรวะ
เอ อตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้ถ้าเดี๋ยวเราดูอีกที
ก็วันนี้ถือว่าโอเครถขับเป็นไงครับรถขับเป็นไง
เอ้ยผมว่าขับชิลมากเลยเนี่ยขึ้นมาไม่ต้องสอน
อ๋อ
เออ
เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนคือแบบผมขึ้นมา
ขึ้นมาไม่ต้องสอนเลย
เออ คือแบบขับปุ๊บขึ้นมาขับได้เลยแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ฝั่งนี้ทุกอย่าง control จากพวงมาลัยได้เลยหน้าจอก็ใหญ่
นะ
เออ
เอ้ เออคันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
899,900
เอ้ยนี่ลดราคามาปะ
ใช่
อ่า
เพราะตอนนั้นจำได้ตอนก่อนมันแพงกว่านี้นะ
โอ้โหชิบหายขายไม่ได้เลยตอนแรก
จริงเหรอ
เปิดโชว์รูมเดือนแรกขายได้หนึ่งคัน
<laughs> พี่ไบค์
เสียไบค์เสียไบค์เสียไบค์สปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ
เสียใบนั่นเอง แล้วเราก็รอคันที่สองก็คือเจ้าสัวนะครับตอนนี้
อ่าแต่ว่าของคุณน่ะมันต้องแบบสไตล์สปอร์ตหน่อย
เอ้ย
อ่า
ไอเนี้ยไอ Hyper SSR
Hyper SSR เดือนหน้ามาเดี๋ยวพาไปลอง
โอเค
พาไป test drive
ถ้าเกิด ลองก็ถูกใจเดี๋ยวพิจารณาเลย
ได
จองเลย
เพราะผมเองก็ยังอยากได้รถสปอร์ตแบบว่าอีกคัน
้
อ่
หนึ่ง
คาร์บอนทั้งคัน
า
เออใช่ใช่แล้วคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มอินกับรถไฟฟ้าจากจีนนะ
อ่า
เพราะตอนนี้มันเหมือนมาทำตลาดในไทยเยอะเพราะว่าราคาไม่ได้แรงนะ
อืม
เอาจริงๆนี่มันถูกมากเลยนะรถที่ได้เทคโนโลยีใหม่ๆ เออ
พูดดีพูดดี
พูดดีครับ
นะเออ
ฝากไว้ด้วยนะครับไอออนมหาชัยนะ
อ่
ไอออนมหาชัย
ครับขอบคุณครับ
ถ้าจะซื้อต้องซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ
า
โอ้ขอบคุณครับ
พูดเลย
เท่านั้นครับ
ขอบคุณครับ
ไอ
สไลด์ส่งทุกที่
ไรหลงที่
ทั่ว ประเทศ
แต่ถ้าจะ service ก็ service ใกล้บ้านได้
แต่
<laughs> service ใกล้ๆบ้านได้นะครับไม่ต้องมาถึงที่นี่ได้
ไหนถามจากนัก drift นะครับนัก
เออ
drift ช่วงล่างเป็นไงคันนี้ drift ได้เปล่า
ได้ทุกคันอยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะ
เอ้ยอันนี้ขับหน้าอันนี้ขับหน้า
เออ
อันนี้ขับนะก็ถอยหลัง drift ไง
โอ้
โอ้โห
รถครอบครัว
แล้วคือคันนี้แบบว่าผมว่ามันเน้นใช้งานดีพื้นที่เก็บของก็เยอะข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพื้นที่นั่งข้างหลังเนี่ยโคตรกว้างเลย
อืม
กว้างจริงดูดิเอาขา
กว้าง
วันนั้นไปก็คือวิ่งอะ
ไปวิ่งทะลุโชว์
วิ่ง
วิ่งผ่านรถ
เออ
จริงเหรอ
โชว์ทะลุรถ
ใช่
แพทริก butterfly โชว์ทะลุไป
เออได้ปะ
บัตเตอร์ฟลายกระโดดว่ายน้ำอ่ะนะ
ใช่
เหมาะกับไปที่แบบเขาขนคนสตูเยอะไง
เออ
แต่คืออย่างบ้านแพทริกเนี่ยเขาแบบสายสปอร์ตเขาไม่ต้องการใช้พื้นที่เบาะหลัง
อ่า
ใช่ใช่คือ
เฮ้ยไม่แต่แพทริกแต่นี่คือเราปูเบาะได้นะ
นอนได้
บนรถ
อ๋อนอนได้เพื่อเอ้ยมึง
อ๋อ
เออ
ชอบแคมป์ไหมเหรอเดี๋ยวนี้ไปแคมป์เนี่ย
เออเออเออสายแคมป์
เออ
จะเอาคันนี้ไปแคมป์เหรอวะชาร์จแบตไหนเนี่ย
เฮ้ยขอโทษพี่บอกให้ฟังนะว่าเมื่อวานพี่ปล่อยรถคันหนึ่งใช่ป่ะ
เออ
ลูกค้าขับรถมาแล้วก็ฝากไว้ที่พี่แล้วก็พอรับรถเสร็จย้ายของเต็มเลยนะขับไอออนไปเชียงใหม่
เชียงใหม่เลยเหรอ
เออพี่ก็ถามว่าเออแล้วฝากไว้กี่วันครับออสอาทิตย์หนึ่ง
เออ โอ้โห
ที่หนึ่ง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเอาใช่
แล้วแบตมันได้กี่โลนะ
คือแบตมันชาร์จครั้งหนึ่งมัน 490 NEDC ถ้าขับจริงอ่ะ
อ้าว
400 300 กว่าไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะไปไกลขนาดนั้นต้องวางแผนนิดนึงนะ
ก็ ต้องวางแผนนิดนึงใช่ใช่ใช่
ต้องวางแผน มันยังไม่เหมือนรถน้ำมันที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวค่อยรอปั๊มใกล้ๆ
ไหนลองโทรไปเช็คลูกค้าเดี๋ยวว่าเขาอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ก็วันนี้นะครับขอบคุณ Patrick the one you know มากๆครับที่ให้เกียรติมาออกรายการของเรานี่
ครับผม
EP 2 เลยเนี่ย
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
EP 2 เลย
ใช่
ตามคำเรียกร้อง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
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 พี่ฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องทางผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวขึ้นตามนี้เลย
ใช่ใช่ขึ้นตามนี้เลยจะมี YouTube TikTok Instagram
OnlyFans
OnlyFans
อุ้ย
Facebook
เฮ้ย
ไม่มี OnlyFans OnlyFans ไม่มี
อ๋อ OnlyFans ไม่มีเหรอ
แล้วก็
มีแต่ account แต่ไม่ได้เล่น
มี
อ๋อ subscribe อย่างเดียวไม่ได้เป็น creator
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็เผื่อได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่โจมาออกด้วยกันอยู่แล้วพี่โจไปขาประจำอยู่แล้วช่องผม
อ๋อ แน่นอน แน่นอนแน่นอนแล้วก็บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์
ขาประจำ
วีรัมย์เดี๋ยวว่ากัน
เออโห
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน อ่า
คนต่อไปอยากให้ไปรับใคร
เนี่ยไปรับเบสดิ
เฮ้ย
<laughs> เอาจริงๆก็อยากให้เขาได้งานได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อไปถ่ายเล่นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เรางานเขาเยอะแล้วงานเขาเยอะแล้ว
ฮะ เออใช่งานเขาเยอะใช่ใช่ใช่รับ
เออ
เอ
ยูเทดิ
เออ
รับยู
อ
อยู่เทอะ
เทดิยูเท
ทำเสียงทรงเสียงสูง
เสียงสูงก็ได้
เออ
ก็เพื่อนๆนะครับอยากให้พวกเราไปรับใครต่อนะครับคอมเมนต์มานะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ตามดูคลิปจนจบชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ